ผมคิดว่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์สำคัญมาก โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้เราคงเห็นว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วถ้าหากเราไม่เตรียมการสำหรับอนาคต มันจะยากมากที่จะทำให้เราเนี่ยรับมือกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในส่วนประเทศไทยเราเองเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าทำไมเราไม่ทำเรื่องดิจิทัล ทำไมเราไม่ทำเรื่องรถ อี วี คำถามก็คือว่า วันนี้อะไรคือจุดแข็งของประเทศไทย อาหารไทย มวยไทย นวดไทย หรือว่าทำไทยหลายๆสิ่งหลายอย่างซึ่งมีความรุ่มรวยที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนี่น่าอาจจะเป็นจุดแข็งที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ต่อยอดได้ไม่ยากนัก งั้นเราจึงได้มองว่าวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังทางเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่เราจะต้องเอามาใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย การให้คำนิยามซอฟต์พาวเวอร์ใครๆก็ให้คำนิยามได้ แต่ว่าการจะทำให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ณวันนี้อาหารไทยเราอย่างเช่นต้มยำกุ้งเป็นมรดกโลก หรืออย่างมวยไทยวันนี้ที่มีการถ่ายทอดสดกันทุกๆสัปดาห์ แล้วปรากฏว่ามีคนดูทั่วโลกเยอะมาก นี่คือตัวอย่างที่ มันไม่ยากเลยในการสร้างให้เกิดความหลงใหล เพราะเดิมถ้าใช้ศัพท์ก็คือมันเติบโตแบบออร์แกนิก งั้นวันนี้เพียงแค่เรามาพัฒนาใหม่อย่างเป็นระบบ แล้วเอาไปสู่สังคมโลกเนี่ยมันโอกาสจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก แต่ว่าการที่เราจะออกแบบในการที่จะพาซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่สังคมโลกเนี่ยนอกจากวิจัยในสิ่งที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมเชิง Product หรือ Service ก็ตามเนี่ยเราจะต้องมีการวิจัยพฤติกรรมของคนในประเทศต่างๆในทวีปนั้น ซึ่งอาจจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปนั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยไปแบบทื่อๆที่ไหนเหมือนกันหมด เราสามารถที่จะดัดแปลงเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพของสังคมนั้นๆได้ ถ้าหากเราจะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปสู่ระดับโลกให้ได้ มีอะไรที่เป็นปัจจัยบ้าง เริ่มต้นเลยเราคิดว่าสิ่งที่เราเรียกว่าต้นน้ำก็คือเรื่องของคน ถ้าหากสมมติว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นเรื่องของเสน่ห์ เป็นเรื่องของวัฒนธรรม ในวัฒนธรรมนี่คือมีคน ถ้าวัฒนธรรมไหนไม่มีคนเนี่ยวัฒนธรรมนั้นอยู่ยาก งั้นการที่เราจะบอกว่าทำให้วัฒนธรรมเราสร้างสรรค์เพื่อให้คนทั้งโลกได้หลงใหลเนี่ย เราต้องมีคนอยู่ในนั้น คนคนนี้หรือคนกลุ่มนี้หรือคนทั้งประเทศนี้จะต้องสามารถจะส่งมอบวัฒนธรรมที่ มีเสน่ห์ของตัวเองออกไปได้ อย่างเช่นเราบอกเราอยากจะมีอาหารไทยไปทั่วโลก มีร้านอาหารไทย หนึ่งแสนร้าน เราก็ต้องมีเชฟอาหารไทยที่เป็นเชฟมืออาชีพอย่างน้อย หนึ่งแสน คนไปประจำกับทั่วโลกได้ ซึ่งวันนี้เราไม่พอ เราอยากจะมีค่ายมวยที่สอนมวยไทยไปทั่วโลก วันนี้ค่ายมวยที่สอนมวยไทยที่เป็นยิมเนี่ยประมาณสัก สี่หมื่น ค่าย แต่ว่าในนั้นไม่ได้มีโค้ชที่เป็นคนไทย งั้นถ้าเราสามารถที่จะส่งออกโค้ชมวยไทยไปทั่วโลกได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องมีการฝึกคนเช่นเดียวกัน เรื่องบอกว่าเราอยากจะทำ festival เราอยากจะทำให้สงกรานต์กลายเป็นเทศกาลที่คนทั้งโลกจะต้องมาให้ได้งั้นการออกแบบเทศกาลสงกรานต์จึงเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วใครล่ะจะเป็นคนออกแบบนั้นงั้นการฝึกคนจึงเป็นเรื่องใหญ่มากถ้าเราตั้งเป้าหมายสูงที่บอกว่าเราอยากจะกลายเป็นเทศกาลระดับโลกเนี่ยเราพูดเลยว่าจะต้องมี Festival Academy มีสถาบันสอนเรื่องการทำเทศกาลโดยเฉพาะทั้งในแง่ของวางแผนทางด้านการเงินวางแผนทางด้านการออกแบบ design service ทั้งหลายทั้งหมดวางแผนในการที่จะเล่าเรื่องเพื่อทำให้เรื่องที่ตัวเองทำเนี่ยออกไปสู่สังคมโลกแล้วทุกคนชื่นชอบและอยากจะมาอย่างนี้เป็นต้นทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีการอบรม ต้นน้ำคือคนกลางน้ำก็คือการสร้างระบบนิเวศของอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมสร้างสรรค์ เราตั้งใจว่าการจะทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะต้องเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ยกระดับรายได้ของคนไทยเรามี ยี่สิบ ล้านครอบครัวในประเทศไทย เราจะอบรมให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคนในทุกครอบครัวเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะอบรมคนให้ได้ ยี่สิบ ล้านคนถ้า ยี่สิบ ล้านคนอบรมแล้วมีรายได้ปีหนึ่งประมาณสัก สองแสน บาท ตกเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั่นหมายความว่าเขาจะสามารถดูแลคนในครอบครัวเขาและไม่มีใครเป็นคนจนอีกต่อไปเลยแต่ถ้าหากเราอบรมคน ยี่สิบ ล้านคน แต่ระบบนิเวศของอุตสาหกรรมเนี่ยมีปัญหา เราจะมีคนตกงาน ยี่สิบ ล้านคน งั้นสิ่งที่เราต้องทำคือว่าอย่างเช่นเรื่อง festival เราบอกว่าเราอยากจะให้ festival เนี่ยมันเฟื่องฟูขึ้นมาในประเทศไทย อยากให้ทุกๆเมืองใหญ่ทุกๆจังหวัดสามารถจัด festival อย่างมืออาชีพมีความลักษณะโดดเด่นของแต่ละเมืองแต่ละ festival สามารถจะจัดเป็นเทศกาลอวดเมืองขึ้นมา คำถามก็คือว่าการจะจัดเทศกาลแบบนี้มันมีอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคไหม ตัวอย่างง่ายๆที่เห็นชัดเจนเลยคือเรื่อง one stop service อยากจะจัดเทศกาลทีหนึ่งอาจจะเทศกาลดนตรีจัดเทศกาลนู่นนี่นั่นต้องไปติดต่อกี่หน่วยงานของระบบราชการ งั้นระบบนิเวศง่ายๆอย่างหนึ่งคือทำ one stop service ติดต่อจุดเดียวคนที่ทำ festival ไม่ต้องไปวิ่งหาใครอีกเลยแล้วก็จุดไหนก็จบไปหมดอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้แต่อย่างเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ ทางภาษีเช่นถ้าหากสมมติว่าอยากจะจัดงานเกี่ยวกับ Art Festival มีปัญหาว่าแล้วภาษีศิลปะที่นำเข้าเข้ามาเนี่ยวันนี้เสียแพงมากก็ต้องกลับมานั่งดูเรื่องภาษีหรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับเงินสนับสนุนกองทุนต่างๆก็จะต้องมีการสนับสนุนกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำเทศกาลที่อาจจะยังไม่ได้รับความนิยมทันทีต้องใช้เวลาในการที่จะไต่ความนิยมประมาณสัก สามสี่ ปีช่วงแรกๆเนี่ยก็มีเงินทุนสนับสนุนระบบนิเวศทั้งหมดนี่แหละก็คือเป็นเรื่องที่จะต้องมีการ พิจารณาว่าจะแก้ไขอย่างไร ปลายน้ำก็คือว่านำเอาสิ่งที่เราสามารถที่เป็นวัฒนธรรมสร้างสรรค์เราเนี่ยเอาไปออกสู่สังคมโลก ออกไปสู่ตลาดโลกให้ได้ แน่นอนเราทำ festival ทำเทศกาล เราไม่ได้อยากทำให้เทศกาลนี้ดูกันเองในประเทศไทย ยิ่งเป็นเทศกาลอย่างสงกรานต์อย่างลอยกระทง อย่างเคาท์ดาวน์เราอยากจะเชิญชวนให้คนอย่างน้อยก็ในภูมิภาคเอเชียหรือคนทั้งโลกเนี่ยมาที่ประเทศไทย ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดเป็น man-made tourism คือท่องเที่ยวที่มีการทำกันขึ้นมา และทำให้การเที่ยวประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่มาดูแค่ธรรมชาติเท่านั้น แต่มาร่วมในเทศกาลต่างๆ ที่เป็นเทศกาลที่เราปรุงขึ้นมา แล้วก็ทำให้เกิดความน่าสนใจ การที่จะออกไปสู่ต่างประเทศก็ต้องมีการทำประชาสัมพันธ์ มีการเชิญชวนกลุ่มประเทศที่อาจจะมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำนี้เป็นต้น มีการออกแบบยุทธศาสตร์ นั้นการจะมาทำอย่างนี้ได้เนี่ย นั้นต้องมีการคิดตั้งแต่ต้นคือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคิดถึงเรื่อง Service Design อีกเยอะแยะมากมาย ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าวงการเทศกาลอาจจะมีต้องมีการฝึกอบรมครั้งใหญ่ในการที่พัฒนาคนขึ้นมา เพราะว่าระยะสั้นคือการทำให้ทุกคนมีเป้าหมายร่วมกัน มี passion มีเจตจำนงด้วยกันนะครับ ตอนที่เราทำซอฟต์พาวเวอร์ครั้งแรก ๆ เลยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย จุดหนึ่งเลยที่เราพูดคือว่าเอกชนกับรัฐต้องทำงานด้วยกัน แล้วรัฐต้องยอมรับว่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เอกชนเป็นคนนำ เอกชนเป็นพระเอกนางเอก รัฐเป็นเพียงแค่ผู้ช่วยพระเอก ผู้ช่วยนางเอก เพราะว่าคนที่รู้ดีที่สุดในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยคือเอกชน เล่นจริงเจ็บจริงกันมาตลอดงั้นรัฐมีหน้าที่ ช่วยให้เอกชนเนี่ยเขาเดินได้เร็ว มีปัญหากฎหมายเราแก้กฎหมาย มีปัญหาเรื่องภาษีช่วยทำให้ภาษีเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ที่ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ได้ มีปัญหาเรื่องการฝึกอบรมเหรอฝึกอบรมให้ฟรีเลย เป็นงบประมาณของรัฐที่มาฝึกอบรมให้คนในวงการต่างๆให้ฟรีนี้เป็นต้นนั้นถ้าถามว่าความท้าทายคือทำยังไงให้คนภาครัฐ เข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ใช่ทำเอง เรามีงบประมาณ เรามีอำนาจตามกฎหมาย เรามีกฎหมาย เราจะต้องพยายามทำสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมาเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับทางภาคเอกชน แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกัน กระบวนการเรียนรู้เนี่ยสำคัญ และกระบวนการที่จะวางแผนทำงานร่วมกันในสำคัญ อย่างที่คนชอบบอกเสมอครับว่าถ้าเดินคนเดียวเดินได้เร็ว เดินเป็นกลุ่มเดินได้ไกล เราอยากเดินไกล เราไม่ใช่แค่เดินเร็วอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้น คนในแวดวงเทศกาลเนี่ยจะต้องรวมกลุ่มกัน แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน สามารถที่จะทำให้เราถอดบทเรียนเรียนรู้จากที่นู่นที่นี่ แล้วก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน เมืองนี้จังหวัดนี้จัดเทศกาลทุกคนก็พร้อมไปช่วยได้และอย่างที่เรียนว่าถ้ามีคนจำนวนมากเลยที่รู้เรื่องเหล่านี้นะเราสามารถที่จะจัดเทศกาล ทุกเดือนสิบสองเดือนและในแต่ละเดือนได้หลายที่ด้วยอย่างที่เราตั้งเป้าอย่างเดือนเมษายนเราจะไม่ใช่จัดเทศกาลสงกรานต์แค่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอีกต่อไปแล้วเราจัดทั้งเดือนเลยแต่นี้มันต้องการคนที่เข้ามา ช่วยกันทำช่วยกันออกแบบอันจะทำให้ยั่งยืนได้คือเราต้องมีนักรบทางด้านซอฟต์พาวเวอร์นักรบทางด้านเศรษฐกิจเทศกาลเนี่ยจำนวนมากเพื่อที่สามารถขับเคลื่อนเทศกาลโดยที่ไม่มีการหยุดหย่อนเลยแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดส่งเสริมบทเรียนกันอย่างจริงจัง ซอฟต์พาวเวอร์น่าจะสามารถทำให้เกิดการเพิ่มรายได้ของประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยในอนาคตที่เราทำกันมาสักห้าปีควรจะต้องได้เพิ่มขึ้นอีกสักสิบล้านล้านที่ทำให้เกิดการเติบโตครั้งใหญ่ของวงการซอฟต์พาวเวอร์ไทยอาหารไทยเทศกาลไทยมวยไทย ภาพยนตร์ไทยเศรษฐกิจเทศกาลจะเป็นเศรษฐกิจใหม่ ที่จะนำมาสู่ความรุ่งเรืองของประเทศ ดังนั้นเชิญทุกท่านนะครับไม่ว่าจะท่านจะอยู่ในภาครัฐภาคเอกชน หรือแม้แต่ในหน่วยราชการต่างๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตามนะครับมาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจเทศกาลให้กลายเป็นเครื่องมือใหม่ในการนำพาความเจริญมาสู่ประเทศครับ